มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพนาทีกองปราบบุกจับ หลวงพ่ออลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ คารถตู้ 26 สิงหาคม 2568 จากกรณีพันตำรวจตรีเอกรัตน์ จันมณี ตำแหน่งสวกก1บกป พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าทำการจับกุมตัวพระราชวิสุทธิประชานาถอลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลคดีทุจริต และประพฤติมิชอบ ที่จ81/2568 ลงวันที่ 22 สิงหาคม 2568 เมื่อเวลา 1 นาฬิกาที่ผ่านมา ด้วยมีหลักอันสมควรเชื่อว่าพระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตพลมุข ทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุนะคะ เบียดบังทรัพย์สินนั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฟอกเงินและสมควร โดยการตกลงตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินกรณีมีหลักฐานสมควรว่า ทั้งนี้จากภาพการจับกุมจะเห็นว่ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบได้ทำการควบคุมตัวหลวงพ่ออลงกตขณะนั่งอยู่ในรถตู้สีดำ โดยเจ้าหน้าที่ได้อ่านหมายและแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบนะคะ ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ